สวัสดีค่ะชิชานะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายเปลี่ยนจากไใดใ้กลายเป็นสาวแต่งโดยมินิซ่าตอนนี้ก็ตอนที่12แล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะสนุกพอตัวเพราะว่าชื่อตอนก็นั่นเลยค่ะสึกชิงทอมเรามาดูกันว่าใครจะชิงใครโอเคตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะตอนที่สิบสึกชิงทอมวันนี้เธอมีเรียนเต็มนั่นทั้งวันจึงต้องออกจากบ้านมาแต่เช้า เมื่อมาถึงมหาลาัยก็รวมกลุ่มกับเพื่อนๆพอนักเรียนไปสักพักก็ถึงช่วงพักเบรกให้ผ่อนคลาย15นาทีก่อนเรียนต่อเสียงของไอซันที่พูดขึ้นพาใหนเพื่อนๆหันไปมองพวกมึงวันศุกร์ไปดื่มกันไหมวะไปดีไปดีไม่ได้ดื่มนานละเสียงไอวุฒิตอบรับทําให้เธอต้องหันหน้าไปมองไม่นานของมึงเนี่ยคือไม่กี่วันก่อนนี่นะไอวุฒิแต่อย่างว่าทุกครั้งที่ไปมีเพียงแค่เธอกับไอวุฒิไปกันสองคน แต่ครั้งนี้กลับชักชวนไปก,กันทั้งกลุ่มถือเป็นครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้ที่ได้ไปดื่มกับไอ้พวกนี้จึงไม่เสียเวลาคิดอีกพยักหน้ารับปากไปแทนโอเคร้านอัปเตอร์นูนคลับนะพวกมึงกูไปไม่ได้วะ่ะไอ้นายพูดเสียงอ่อ,อยๆเป็นผัวให้ไอ้สันมองหน้านายคำเหม่งทันทีที่พูดจบทำไมมึงจะทิ้งเพื่อนเหรอกูเปล่าแต่กูมีนัดกับพี่เนมแล้ว มึงมันไอคนดิ้งเพื่อนเอ้ยไอคนติดผัวซันนี่เบื่อคะ่ะไอซันสะดิกสะดิ้งวยววยก่อนจะโดนไอเบสต,ตบหัวส,สั่งสอนไปหนึ่งทีราบมันก็ต้องเห็นผัวดีอยู่แล้วป่ะมึงไม่ได้มีตังเลี้ยงมันนิผัวมันเลี้ยงน่นแล้วก็เลิกสักทีไอท่าทางสะดิกสะดิ้งเนี่ยเดี๋ยวกูยันเลยแม่งไอเบสพูดพร้อมยกเท้าขึ้นมาเตรียมยันไอซันเต็มที่ส่วนไอซันที่สะบัดหัวหายมือรีบเข้าไปบีบนว,นวดให้ไอเบสใหญ่ มุ้ยเขาก็แค่ล้อเล่นเองปะไม่เห็นต้องตบแรงขนาดนี้เลยท่าทางของไอซันที่ดูฉอเล้อให้เบสเหมือนมันตั้งใจกวนมากกว่าที่จะสำนึกผิดจนเรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆได้ดีตกลงว่ามึงไม่ไปใช่ปะไอนายนั้นตกลงว่ารันอัมเตอร์นูลขับนะตอนสองทุ่มโอเคตามนี้คนที่เหลือก็พยักหน้ารับเป็นอันว่าตกลงพอตกลงกันได้ก็หันไปตั้งใจเรียนกันต่อในวัน นั้นเธอไม่ได้ออกไปทะเลถลายที่ไหนกลับมุ่งตรงกับบ้านพยายามอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นกว่าที่เคยเพราะเอาจริงๆเธอเองก็รู้ว่าพอเข้ามหาลัยความเป็นอิสระที่ได้รับทำให้เธอทำตัวเกเรมไม่น้อยต่างจากสมัยมัธยมปลายเพราะเลิกเรียนก็ไปเล่นบาสเล่นบอลแล้วกลับบ้านนอนทุกวันไม่เคยหายหน้าหายตาบิดามารดาแทบไม่พบตัวแบบนี้ สิ่งที่เธอเลือกทําในวันนี้คือการนั่งเล่นเกมอยู่กับบ้านโดยมีมารดานั่งมองเธอเล่นอยู่ข้างกันคอยถามว่าอะไรยังไงทําไมถึงต้องทําแบบนั้นหรือบางครั้งก็เสนอความคิดในการหาทางไปต่อให้เธอเมื่อเห็นมารดาอยากมีส่วนร่วมจึงจัดก,การเปลี่ยนเกมให้เป็นแบบเล่นได้สองคนเสียงหัวเราะสดใสดังไปทั่วบ้านแม้จะเป็นเวลาค่อนข้างดึกพอสมควร จนกระทั่งเวลาบ่งบอกสามทุ่มกว่าบิดาจึงได้เปิดประตูเข้าบ้านมาด้วยท่าทางที่เหนื่อยล้าเล็กน้อยทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาเบียดเธอกับมานดาออกจากกันจนเธอต้องผูดตัวลุกขึ้นยืนเอามือเท้าใส่เอวมองเมื่อบิดาดึงมานดาไปกอดเสียอย่างนั้นเธอจึงไม่อยู่เป็นกขอขอคออีกจากการปิดเครื่องเล่นเกมหันหลังเดินมุ่งตรงขึ้นห้องนอนจากการอาบน้ำแต่งตัวแล้วโดดขึ้นเตียงนอนในความมืดฝ่ามือซ้ายถูกยกขึ้น จับหลังใบหูรูปไล้บริเวณรอยสักของตนก่อนจะเลื่อนมาที่ติ่งหูแล้วจับตังหูรูปไม้กางเขนไปมาเมื่อไหร่กันนะเธอถึงจะมีคนที่รักมากเหมือนพ่อกับแม่คนที่เพียงกลับมาแล้วได้เห็นหน้าความเหน็ดเหนื่อยก็ปลิวหายกำลังใจได้รับการเติมเต็มคิดพ้างถอนหายใจแผ่วเบาเปล่อยความคิดล่องลอยกลับตาลงพักผ่อนให้เต็มที่ เช้าวันศุกร์เธอมีเรียนเพียงช่วงเช้าและมีนัดกับเพื่อนๆตอนสองทุ่มจึงกลายเป็นว่าว่างว่างและว่างพวกเธอสีคนยกเว้นไอ้นายที่มีพี่ลูกผสมมารับขึ้นรถไปตั้งแต่เรียนเสร็จพวกเธอก็พากันมาอยู่ที่เกมเซนเตอร์ต่างพากันชักชวนเล่นเกมต่างๆมากมายเกมเต้นแข่งรถโยนห่วงชกมวยหรือแม้แต่คลิปตุ๊กตา แน่นอนว่าคนที่ได้สกอร์สูงสุดก็ไม่พ้นเธอทั้งไอซันเบสวุดต่างผัดกันเข้ามาท้าชิงในทุกเกมอยกได้ว่าใครถนัดอะไรก็เสนอตัวแข่งกับเธออันนั้นหากแต่เมื่อจบเกมกลับต้องอ้าปากตาค้างเพราะคะแนนเธอมันนำโด่งจนผู้คนโดยรอบให้ความสนใจมึงแน่ใจหรอว่ามึงไม่ใช่ผู้ชายแท้ไอเบกูกูไม่อยากจะเชื่อกูแพ้มึงได้ยังไงไอวูด มึงแม่งโกงชิบหายโกงกูไม่รู้ว่าโกงยังไงแต่มึงโกงไอซันส่งเสียงงอแง,งไม่ยอมรับผลการตัดสินเธอจึงได้แต่ยักไหลแล้วเอ่ยปากมึงจะท้าเกมอะไรกูก็ได้แต่กูบอกไว้แค่ว่ากูเล่นได้ทุกเกมและไม่เคยแพ้เธอว่าพลางสยะย,ยิ้มยกให้เพื่อนที่เหลือทั้งสามคนอย่างที่เธอบอกเธอถือคติผู้ชายทำได้เธอทำได้ไม่ชนะไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ ต้องเสมอไอวุฒกัดฟันกรอกก่อนจะเอ่ยปากกูขอท้ามึงยิงปืนคำท้าของไอวุฒททาให้เธอเลิกคิวน้อย,อยเมื่อมันท้าสิ่งที่เธอถนัดที่สุดแบบนี้มันจะไม่ดูว่าเป็นการอังแกเด็กเกินไปหน่อยหรือไงมึงแน่ใจเออกูแน่ใจมันผู้จบก็หันหลังเดินไปตรงหน้าตู้เกมที่มีปืนปลอมให้ลองยิงเล่นเธอเองก็เดินตามไปติดตกูจะบอกอะไรมึงให้นยะไอวุฒ ชกมวยกับยิงปืนคืองานอดิเรกของกูแต่เพื่อไม่ให้เอาเปรียบมึงเกินไปกูจะยอมใช้ข้างที่ไม่ถนัดให้มึงละกันว่าพลางหยิบปืนของเล้งขึ้นมาถือไว้มียสั้นกับไอเบสเดินตามมาติดติดพอจับปืนได้เธอก็เปลี่ยนไปใช้ข้างขวาแทนเฮ้ยไม่ต้องมาอ่อนให้กูเอาข้างถนัดของมึงออกมาเลยกูไม่ยอมแพ้มึงหรอกไอวูส่งเสียงย่อให้เธอจนทําให้เธอเหนื่อยหน่าย กูต่อให้แล้วแต่มึงไม่เอาแพ้มาก็อย่ามาร้องไห้งองแงแล้วกันกูรำคาญว่าแล้วก็เปลี่ยนมือที่ถือปืนกลับไปเป็นมือซ้ายเธอพยักหน้าให้มันเป็นฝ่ายเริ่มก่อนโดยการยิงกระสุนสิบนัดมันตั้งสมาธิเพ่งเลงแล้วเริ่มยิงเวลาผ่านไปราวๆห้านาทีกระสุนถูกปล่อยออกไปจนหมด2 3งสามสี่หห้าหกและนี่คือคะแนนของไอวุฒ มันหันมาทำท่ายักคิ้วให้เธอก่อนจะหลีกทางเพื่อให้เธอเข้าประจำที่เธอตั้งท่าขึ้นมาบ้างสุดลมหายใจยิงดอกออกไปทีเดียว10นัดโดยใช้เวลาแค่1ิบวินาทีและกระสุนทุกนัดเจาะเข้าที่ตรงกลาง10คะแนนเต็มทั้งหมด10นัดทั้งไอเบสไอซันต่างนิ่งอ้าปากค้างจนหน้าตกใจเธอหลุดหัวเราออกมาเบาๆหันไปมองไอวุที่เหมือน สติหลุดไปเสียแล้วตกบ่ามันเบาๆแล้วเอ่ยปากกูยอมแพ้ว่าพลางยนปืนกลับคืนที่เดิมหันหลังเดินออกและแวะเข้าไปซื้อกาแฟาดำที่ร้านคาเฟ่ด้านข้างและนั่งลงรอที่ร้านมีเพียงโชั่วครู่พเพื่อนๆของเธอก็เดินตามมาส่งเสียงเจี้วเจ้าไม่หยุดเพราะเธอรู้ดีว่าไอ้พวกนี้มันเป็นยังไงจึงเอาใจความตกตะลึงจนหน้าตก ตลกของพวกมันด้วยการสั่งขนมฮันนี่โทษเซ็ตใหญ่มาประเคนให้พวกมันกินพวกมันหลงลืมเรื่องที่เกิดขึ้นจนหมดแย่งกันช่วงกินไม่มีใครยอมใครและคนที่ได้ทานมากที่สุดคงไม่พนไอวุธนั่นแหละส่วนตัวเธอเองเพียงแค่ยกกาแฟดำขึ้นจิบแล้วนั่งมองพวกมันกินเฉยๆไม่แดกหรอวะ ไม่ว่ะกูไม่ชอบของหวานเธอหาันไปตอบไอซันเบาๆมันน่าตลกอยู่เหมือนกันนะเพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบของหวานแล้วผู้ชายจะไม่ชอบแต่ดูท่าแล้วคงใช้กับเพื่อนๆของเธอไม่ได้พวกมันพากันตักจ้วงเข้าปากอย่างอริสอร่อยพวกมันเป็นผู้ชายหากแต่ดูมุม้งมิ้งเต็มทนเมื่อมาตากักขนมเนยเข้าปากแบบนี้หลังจากทานเสร็จก็พากันออกจากร้านเดินเที่ยวเพื่อย,ย่อยอีกนิดหน่อยแล้วพากันขึ้นรถของไอซัน เพื่อตรงไปร้านที่มันแนะนำนักหนาว่าเด็ดว่าดีทูท,ทามีสไตล์แม้ค้าแรกจะไม่ค่อยเชื่อเพราะฟังดูโอเวอร์เกินไปหน่อยแต่ก็ต้องเปลี่ยนใจกลับมาเห็นด้วยเมื่อมาถึงบริเวณหน้าร้านภายนอกของร้านดูตกแต่งด้วยความหรูหรามีระดับจนไม่น่าเชื่อว่านักศึกษาอย่างพวกเธอจะสามารถเข้าภายในร้านได้แต่สันก็ใช้วิธีตีสนิท และเพราะรู้จักกับเจ้าของร้านเลยถูกปล่อยตัวให้เข้ามาภายในภายในร้านถูกแบ่งโซนออกมาอย่างชัดเจนตรงกลางไว้เต้นรอบนอกเป็นโต๊ะไว้นั่งและอีกโซนหนึ่งเป็นมุมนั่งผ่อนคลายสบายๆที่ด้านบนชั้นสองสำหรับ VIP และมีชั้นอื่นๆสูงขึ้นไปอีกถ้าให้เธอเดาก็คงเป็นห้องพักสำหรับคนที่กลับไม่ไหวหรือก็ตั้งใจที่จะทำอย่างอื่น พวกเธอพากันนั่งลงที่มุมหนึ่งบริเวณลอ f เต้นรำบนบนบน,นิดหน่อยที่อ้นนายไม่ได้มาด้วยน่าเสียดายนะเพราะว่าไม่เคยได้มาดื่มแบบครบกลุ่มเลยสักครั้งพวกเธอจัดการสั่งเหล้าเบียร์กันเต็มที่ร้านดีๆแบบนี้คงไม่ได้มีโอกาสเข้ามาบ่อยในขณะที่กำลังดื่มกินที่นั่งข้างกายของเธอก็ถูกเบียดด้วยหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าใครแต่งกายแต่การกระทำของหญิงสาวทำให้คนทั้งโต๊ะหันมามองได้ไม่ยาก สวัสดีค่ะพวกคุณคงเพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรกสินะคะฉันไม่เคยเห็นหนา้าพวกคุณมาก่อนเลยปลายเล็บสีแดงยาวมาสัมผัสกระทบใบหน้าเธอเบาๆให้หันไปมองเธอเองก็หันไปมองศบตาตามแรงดันถึงได้รู้ว่าคนตรงหน้ามีสัญชาติลูกครึ่งชัดเจนเพราะเส้นผมสีดำหยกกักโศกแต่ใบหน้าค่อนข้างไปทางยุโรปเดาได้ไม่ยากนกะว่าพ่อคงต่างชาติและแม่คงคนไทยเพราะความเป็นเอเชียเจือปนหน่อย ครบเพึ่งจะมาครั้งแรกนะครับหากได้คนช่วยนำทางให้สักหน่อยของจะดีมากทีเดียวว่าพลางเอาแขนตวัดเอวหญิงสาวให้เข้ามาใกล้เพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรและเธอก็ตอบสนองกลับอย่างรู้เท่าทันมาครั้งแรกจริงๆสินะคะเพราะถ้าเคยมาหน้าตาแบบคุณลิซ่าไม่มีทางลืมแน่ๆค่ะว่าแต่คุณชื่ออะไรคะมผมเพชรครับ เธอตอบกลับไปไม่สนใจเพื่อนๆที่นั่งมองตาค้างมองเธอนั่งควงหญิงสาวที่ได้มาแบบงงๆไอสันไอเบสอ่านมามองหน้ากันก่อนจะเป็นไอเบสเองที่เลื่อนสายตาออกไปก่อนแล้วมองเลยมาทางไอวุฒิที่กำลังจ้องมองเธออย่างถึงๆคุณเพชรทราบไหมคะว่าชั้นบนสุดของที่นี่มีเอาไว้ทำอะไรคำถามของหญิงสาวทำให้เธองุนงงก็งเธอเพิ่งจะเคยมาครั้งแรก จะได้รู้ได้ยังไงกันล่ะเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าเธอทำหน้างงๆจึงหัวเราะน้อยๆแล้วเฉลยคำตอบโดยการก้มลงกระซิบข้างใบหูของเธอเบาๆมันเป็นห้องพิเศษที่จะสร้างความสุขได้ทั้งคืนไงล่ะคะเมื่อได้ฟังก็พละออกมามองเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวอย่างเข้าใจความหมายที่จะสื่อเธอยกยิ้มน้อยๆที่มุมปากมันไม่เร็วไปสักหน่อยหรอครับที่จะเข้าไปใช้ห้องนั้นเพราะผมเองก็เพิ่งมาถึงได้ไม่นาน ถ้าไม่รบกวนจนเกินไปผมก็อยากจะชวนคุณลิซ่ามาร่วมวงนั่งดื่มด้วยกันก่อนสักครู่หญิงสาวหัวเราะน,น้อยๆแล้วสบลงที่ต้นแขนของเธอนั่งสิคะตายจริงลิซ่าลืมคิดไปเลยแล้วนี่คือพอคุยกันสองคนเสร็จแต่จึงเห็นว่าไอ้ันกับไอ้วุดหันไปซุบซิบกันสองคนต่างจากไอเบสท,ที่หันหน้าไปมองผู้คนที่กำลังปล่อยตัวไปตามเสียงเพลง ตอนแรกกูว่าจะชวนมันเข้ากลุ่มตั้งแต่รับน้องละคิดว่ามันคงเรียกสาวๆได้ดีแม่งเรียกได้จริงๆด้วยเออแต่เรียกเข้าหาแต่มันนะพวกเรานี่หมาหัวเน่าไปเลยตาหล่อนยังไม่ใช้และมองเลยเถอะดีนะที่กูมองแต่หนุ่มน้อยไม่เคยมีผลเท่าไหร่โอ้ยแต่กับกูเนี่ยมีผลสัสดัดหาเอา้ยแย่งผู้หญิงไปหมดเลยดูนมดูเอวดูตูเธอดีมึง คำพูดข,ของไอซันทำให้ไอเบสหันกลับมามองได้แต่ก็เพียงชั่วครู่แล้วก็หันกลับไปมองด้านนอกตามเดิมเธอได้แต่สายหวยกับเพื่อนเบาๆและเอ่ยปากแนะนำทีละคนไอคนหน้านิ่งเป็นน้ำแข็งนั่นชื่อเบสครับไอหัวส้มนี้ซัสนส่วนไอค้นที่พอดูดีแต่น้อยกว่าหมาไปนิดนึงชื่อวุฒพวกมึงนี่คุณลิซ่าหลังจากแนะนำตัวเสร็จก็รวมกันดื่ม ตัวเธอก็มีหญิงสาวข้อเคี้ยไม่ห่างจะว่ายังไงดีละ่ะในช่วงอาทิตย์นี้เธอยังไม่ได้ทําเลยสักครั้งไม่รู้ทําไมความอยากมันหายไปหมดเหมือนกับว่าช่วงนี้จะยุง่งยุ่งกันไปหน่อยหรือเปล่านะช่วงขณะหนึ่งความอบอุ่นในอ้อมกอดก็หายไปก่อนจะตามด้วยเสียงเนื้อกระทบเนื้อชาดใหญ่จนหญิงสาวที่เคยนั่งเบียดกันไปกองอยู่กับพื้นเพีย้ยชังกล้านะแกไม่ยุ่งกับพี่เพชรของฉันหญิงหวานตะโกนก้าวอย่างดุดัน ไอซันกับไอเบทที่นั่งอยู่วงนอกอีกฝั่งผุดตัวลุกขึ้นไอเบสเข้าไปดึงตัวของหญิงสาวที่บุกรุกหรือก็คือคู่นอนอีกคนของเธอน้องโบส่วนไอเบสหันไปไปประคองคุณลิซ่าให้ลุกขึ้นมาจากพื้นส่วนไอวูดก็นั่งมองดูเรื่องสนุกตรงหน้าต่างจากเธอที่ยืนอยู่ระหว่างหญิงสาวสองคนใบหน้าดิ่งลึกน้องโบพยายามที่จะปรีเข้าหาลิซ่าอีกครั้ง สาบาดดิ้นไปมาส่วนลิซ่าเองก็เตรียมจะพุ่งเข้าหาเช่นกันไม่ยอมให้ตัวเองโดนตบฟรีๆฉันจะบอกว่าอะไรให้นะแค่เพชรเขานอนกับเธอแค่ครั้งสองครั้งไม่ได้หมายความว่าเขาจะเธอจะสําคัญกับเขาสักหน่อยอย่าสําคัญตัวเองผิดไปหน่อยเลยใครๆก็รู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้แค่วันไน์สแตนทั้งนั้นอย่ามาเรียกร้องหน่อยเลยไร้สาระเสียงของลิซ่าตะโกนด่าขึ้นอย่างไม่ไว้หน้าใช่ที่ลิซ่าพูดออกมาถูกทุกคํา เพราะงั้นเธอถึงได้ไม่จริงจังกับใครสักคนถึงจะเป็นแบบนั้นแต่พี่เพชรกับฉันเรานอนด้วยกันบ่อยที่สุดและฉันไม่ชอบที่เธอเข้ามายุ่งวุ่นวายฉันถามจริงว่าถ้าเธอไม่อ่อยพี่เพชรจะเอาเธอไหมพี่เขาเดินไปหาเธอก่อนหรือเปล่าโถเอ้ยเธอเองก็ไม่ต่างจากฉันหรอกผู้หญิงหน้าไม่อายหญิงสาวสองคนฟาดฟันคําว่าการไปมาพยายามดินรนออกจากการเกาะกลุ่มอย่างรุนแรงจนไอซัน เบสเริ่มคิ้วขโมดหมุนเพราะต้องพยายามดึงสองสาวให้ห่างออกจากกันเธอขาของอย่างเธอน่ะคงจะโดนแทงจมทุนดำเขียวไปขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่แน่ว่าอาจจะกลวงโบ๋มันสมองของเธอซะด้วยซ้าเพชรน่ะเขาเอาเธอไม่ลงหรอกอย่าฉันจะบอกให้กรีดนี่แกนี่แกว่าฉันหรอแกเองก็ไม่ต่างจากฉันเท่าไหร่หรอกวันนี้ถ้าฉันไม่ตบหน้าเอาเลือดล้างมืออย่าหวังว่าเธอจะได้ออกจากผับนี้ไปจบคํานั้น เองที่โบดิ้นหลุดออกจากการเกาะกลุ่มของไอเบสพลักไอเบสออกจนกระเด็นเซไปเก Bea, ือบจะชนโต๊ะไอซันเองที่เห็นแบบนั้นก็รีรบปล่อยตัวลิซ่าออกทันทีเข้าไปจับดึงไอเบสไว้ไม่ให้ล้มหน้าขำมำไปกับพื้น <C los uğ> um> เมื่อเธอมั่นใจว่าเพื่อนปลอดภัยดีหันกลับไปมองสองสาวที่ตอนนี้นั่งคร่อมทับกันอยู่โดยลิซ่าบนและน้องโบอยู่ล่าง ฝ่ามือจิกถึงเส้นผมก่อนจะตะวัดมือลงไปอย่างแรงจนใบหน้าเล็กๆนั้นขึ้นรอยมือเริ่มต้นตบตีกันได้ไม่เท่าไหร่การสอสาคนก็เข้าชาร์จจับแยกหญิงสาวออกจากกันแล้วพากันไปเคลียร์ชดใช้ค่าเสียหายกันต่อนอกร้านโดยที่มีเสียงด,าด่าทอไม่ได้เบาลงเลยแม้แต่น้อยเธอได้แต่ใส่หน้าไม่ไปมาหันกลับมาหวังจะเดินไปนั่งที่โต๊ะเดิมจะว่าตกใจไหมก็ตกใจแต่ก็แค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละ เพราะเธอเจอเรื่องแบบนี้บ่อยจนชินชาไปเสียแล้วครั้นจะเข้าไปช่วยฝไไ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกคนก็พลอยจะยิ่งคลั่งไปใหญ่จึงเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วรอให้ต่างคนต่างเจ็บยากย้ากันไปเองเธอคิดพลางสาวเท้ากลับมาที่โต๊ะในเวลานี้เองที่เธอเห็นว่าคนที่ด้านหลังเยอะขึ้นเลิกคิ้วขึ้นอย่างแปลกใจที่ไอ้นายพร้อมกับผัวมันด้วยแต่คนอื่นนี่สิใครบ้างก็ไม่รู้อา้าวไอ้นายมาได้ไงวะ สียงไอซันเอ่ยทักไอไนขึ้นมาก่อนจะเบ้ปากมองบนกูรู้ว่ามึงรักผัวมึงมากแต่มึงก็เก็บอาการหน่อยได้ไหมไมายืนกอดกันกลางร้านเนี่ยมึงฆ่าคนโสดตายไปหลายคนแล้วไอซันด่าออกมาไอไนก็รีผลาออกจากอกผัวที่กําลังยืนกอดกันต่อหน้าไอวุฒทันทีสงสัยผัวมึงคงจะหวงเลยโชว์สวิสให้ไอวุฒมันเห็นเธอจึงอดที่จะเหล่ตามองไอวุฒมันไม่ได้ว่ามันแสดงท่าทียังไง แต่กลับแปลกใจเมื่ออาการของมันสงบนิ่งไม่มีอะไรปรากฏอยู่ในดวงตานั้นแล้วพี่ต้องสวัสดีครับขอโทษนะที่ก่อความวุ่นวายอะ่ะเพื่อนผมมันฮอตไปหน่อยไอซันก็หันไปทักทายพี่ต้องเจ้าของพับยังไม่ไวายชมเธอไปด้วยดีทํางานได้ดีไอซันเออไวค้ค่าเสียหายกูจะมาเก็บกับมือไอซันอา้าวพี่ผมไม่ใช่คนก่อเรื่องนะทําไมพี่ไม่ไปเก็บกับมันล่ะ มันต้นเรื่องไอซันโวยวายกระโดดยองแยงเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมพร้อมกับชิ้นเน้วมาที่เธอไปพรางเออมันต้นเรื่องแต่มึงพามามึงต้องรับผิดชอบแล้วนี้มึงรู้จักการเจ้านายด้วยหรอพี่ต้องถามแล้วชิ้นเน้วไป,ไปไปที่เจ้านายแทนเออดิพี่มันเพื่อนกลุ่มเดียวกับผมเองมีอะไรเปล่าน่าสงสารเจ้านายนะที่มีเพื่อนอย่างมึงเอานี้พี่ต้องพูดแล้วยนบัตรให้ไอซันไปสี่ใบ อะไรวะพี่เพื่อรับไปแล้วไอซันก็พลิกไปพลิกมาดูอย่างสนอกสนใจบัตรเวไอพีกูให้พวกมึงเพราะเป็นเพื่อนเจ้านายไปกราบขอบคุณเจ้านายมันด้วยโอ้ยพี่ให้จริงดิบัตรเวไอพีผับพี่แม่งให้โคตรยากให้จริงๆดิไอซันถามแล้วเขย่าตัวพี่ต้องเหมือนหมาดีใจจนพี่ต้องถีบมันออกมาทีนึงเออวันนี้กูเลี้ยงเองโตมึงอะ่ะ แต่มึงต้องมาจ่ายค่าเสียหายให้กูด้วยพี่ต้องพูดแล้วหันไปคุยกับบริกรเรื่องการชำระเงินส่วนไอซันก็กระโดดกระโดดไปสวมกอดไอ้นายแนบแน่นเฮ้ยเฮ้ยมึงมองสายตาผลมันก่อนไหมวะมนั่นไอ้นายมึงมันพ่อพระไม่สีแม่พระคนดีตัวนำโชคตัวเงินตัวทองของกูไอซันกอดแล้วไถหัวมาอ้อนเจ้าของแล้วก็ทำได้ไม่นานเสียงตะคอกดังลั่นจนไอซันแอบไปหลบอยู่หลังไอเบสแทบไม่ทัน ไม่อยากตายอย่ามายุ่งของกูงุยแม่จ๋าหนูกลัวไอซันส่งเสียงอดออนไอเบสแทนทันทีเมื่อได้ยินเสียงคำขู่สมถ้ามึงอยากตายกูจะไม่เก็บศพมึงแต่กูจะเกยดทืบซ้ำไอเบสตอบหน้าตายก่อนจะสะบัดแขนออกจากการเกาะกลุ่มพวกเราทั้งหมดย้ายจากชั้นหนึ่งไปที่ชั้นสองของร้านแล้วก็นั่งรวมโต๊ะกันทั้งพวกเธอและเพื่อนๆของผัวไอนายว่าแต่ พี่เขาชื่ออะไรวะเคยเห็นมาหลายครั้งแต่ก็ไม่รู้ชื่อสักทีการดื่มกินยิ่งสนุกสนานมากยิ่งขึ้นเมื่อพี่เจ้าของผับกับไอสันมาเจอกันเดี๋ยวยอดเดียวกัดสลับกันไปสร้างสีสันให้กับวงเป็นอย่างดีแม้ที่ชั้นหนึ่งจะเกิดเรื่องวุ่นวายแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงเรียกสาวๆได้เป็นอย่างดีเมื่อมีสาวอีกคนเดินเข้ามาทำความรู้จักในเวลาเพียงไม่นานก็ตกลงกันได้ เธอบอกอีกฝ่ายชัดเจนว่าเป็นอะไรเพื่อตัดความคาดหวังของหญิงสาวตรงหน้าหากรับได้ก็ไปต่อถ้าไม่ได้ก็แค่นั่งดื่มกับเพื่อนๆต่อแค่นั้นแต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะดูออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะพูดชัดเจนว่าเธอไม่ใช่ว่าเธอไม่สนใจผู้ชายแต่กับเธอไม่ใช่เพราะหญิงสาวมองออกแต่แรกแล้วเรื่องมันจึงง่ายขึ้นไปอีกหญิงสาวรูปร่างสูงโปรง่งเดินอบเอวหญิงสาว ร่างสูงระหงสง่างามก้าวเดินเข้าขึ้นไปที่ชั้นบนสุดก่อนจะไปก็บอกเพื่อนเเอาไว้ให้รับรู้ยกมือไหว้พวกพี่ๆที่อายุมากกว่าแล้วเดินจากมาราตรีนี้ยังอีกยาวไกลก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ส2ตอนนี้เสียงก็จะง่วงๆวงหน่อยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเราไปลุ้นกันอีพีหน้านะคะว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะในเรื่องมัน เข้มข้นมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วมีหลายตัวละครเพิ่มมากยิ่งขึ้น้วยใช่ไหมคะยังไงวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ